โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้แต่งตัวง่ายๆ อยู่ที่บ้านวันนี้มีแดดเนาะ วันพฤหัส ที่ 27 วันนี้มีแดด เป็นคนแปลกๆนะ ใครเป็นเหมือนฉันมั่ง ใครเป็นเหมือนแม่เฒ่าอารียามั่ง หนึ่ง ไม่อยากคุยกับใครมากมาย แล้วก็ไม่อยากรวยจน ไม่มีใครรักษาทรัพย์ให้ ก็แปลกดีนะ เขาอยากกินนู่น กินนี่ กินอะไรที่มัน เลิศหรู แต่ฉันแปลก กินได้ก็แค่นั้นเป็นของเน่าของไม่ดีเหมือนเดิม ก็เลยเป็นคนที่แปลกที่สุด ไม่อยากคบกับใคร ไม่อยากพูดมาก ไม่อยากไปวุ่นวายอะไรกับใครทั้งสิ้น แล้วก็ ไม่รู้ เป็นคนอย่างนี้ไม่รู้ ถามว่าทุกข์ไหมไม่ได้ทุกข์เลยนะ สบายใจง่ายง่ายอยู่ง่ายๆ อยู่แบบง่ายๆถึงบอกตัวเองว่าเป็นคนที่มักง่ายที่สุด แต่งตัวก็ง่ายๆ อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ อยากปฏิบัติธรรมก็นั่งอยู่เนี่ยวิเวก วังเวงวิเวโหวอยู่คนเดียวอยู่เนี่ย ติดป่าช้าเนี่ย ง่ายสุดแล้วไม่ได้ไปไหน สบายใจสบายใจ ไม่อยากให้ใครมาทุกข์ด้วย แล้วก็ไม่อยากให้ใครมาห่วงด้วย เป็นอย่างนี้แหละ เป็นคนแปลกๆแปลกที่สุดในหมู่บ้านแล้ว แปลกที่สุดค่ะ อยู่ง่ายๆ มักง่ายมักง่ายที่สุดเลย บุญก็ไม่ได้ไปไหน วัดก็ไม่เข้า เพราะว่าไปหาแล้วเราไปทำไมไปวัด เราอยากไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้า แต่ท่านก็ไม่เคยพูดอ่ะ ท่านก็พูดแต่ภาษาบาลี เราก็ไม่ค่อยเข้าใจ ท่านก็ไม่ได้มานั่งอธิบาย เราไม่มีเวลาที่จะไป สอบถามท่านด้วย ท่านสวดเสร็จสันเสร็จท่านก็ไปของท่านนะ ญาติโยมก็เลยยังมืดอยู่ เราอยู่นี่สว่างกว่า เพราะว่าเรายังมี เราอยากเป็น โสดาบันนะ มันอาจจะกลับหัวกลับ เพราะว่า กล้องมันกลับ อยากเป็นโสดาบันก็อ่านแล้วก็ปฏิบัติตัวเอง อุ้ยง่ายจะตาย ง่ายที่สุดแล้วค่ะ ง่ายที่สุดแล้ว เกิดเป็นมนุษย์เอาอะไรมากมาย ทำไปเยอะแยะร่ำรวยก็เอาไปด้วยไม่ได้ ก็เลยเป็นอย่างเงี้ย เอาเป็นคนมักง่ายดีกว่า สบายใจเนาะ มาศึกษาด้วยกันนะคะ ปฏิบัติเอาเองค่ะ บุญอยู่ที่ใจจ้า นะคะ